สวัสดีค่ะ วันนี้มานมัสการภาพที่วัดพุทธพรหมยานนะคะ เป็นวัดที่วิวสวยงามมาก เป็นวิวแม่น้ำบางปะกงค่ะ จะมีท่าเรือข้ามฝั่งมานะคะ จากฝั่งกันนู้นมาที่วัดค่ะ วัดมันจะอยู่บนเกาะค่ะ อยู่เกาะลัดนะคะ เมื่อก่อนตรงนี้เขาจะเป็นเกาะลัดรีสอร์ทแต่ตอนนี้ ท่านพระอาจารย์ท่านได้มาสร้างเป็น วัดค่ะ สวยงามมากเลย นั่งเรือข้ามฟากมาก็นู่นค่ะ ดูเรือนะคะ เรือทางโน้นนะคะ ค่าโดยสารคนละ 20 บาท เรือใหญ่เรือดีขับดีบริการดีมากแล้วเรามาเที่ยวชมวัดกันค่ะ จ้ะ ไปกันเลยค่ะ